ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ เรื่องของตลาดหุ้นไทยของเราคุณผู้ชมก็ต้องพูดกันตามตรงว่าค่อนข้างซบเซา
ค่ะ
นะฮะแต่หลังจากที่มีความชัดเจนในเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับมีการมีนายกรัฐมนตรีเรียบร้อย
อืม
มีครม.เรียบร้อย แล้วก็จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ 12 ที่จะถึงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความชัดเจน
ใช่ค่ะ
รวมถึงเรื่องราวของการลงทุนที่หลายคนบอกว่าจับตามอง อีกหนึ่งกองทุนด้วยนะ
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าสดใสมากๆ แล้วหลายคนก็จับตามองมากๆ นั่นก็คือกองทุนวายุภักษ์ 1นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เตรียมจะลงทุนนะฮะเขาจะมีการเปิดขายรายย่อยรวมถึงสถาบันในวันที่ 16 ถึง 20 กันยายนนี้ด้วยนะฮะโดยเรื่องนี้ครับท่านโฆษกกระทรวงการคลังครับคุณพรชัยธีระเวชนะฮะได้มีการกล่าวถึงความคืบหน้าของการขายหน่วยลงทุนกองทุนวายุภักษ์ 1วงเงิน 150,000 ล้านบาทว่ายังไงบ้างรายละเอียดครับ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะมีการเปิดให้ประชาชนรายย่อยค่ะได้จองซื้อในระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 กันยายน 2567 นะคะแล้วก็จะมีการเปิดให้นักลงทุนสถาบันจองซื้อในระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กันยายน 2567 ค่ะและจะมีการสามารถที่จะทราบผลของการจัดสรรหน่วยลงทุนได้นะคะในวันที่ 23 กันยายน 2567 ทุกไทม์ไลน์ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะโดยกองทุนรวมวายุภักษ์นะคะจะเริ่มเข้าให้ลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป
ครับ
และพร้อมที่จะเข้าซื้อในตลาดหลักทรัพย์นะคะในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยชุนหวชิระนะคะที่ได้เคยระบุไว้ก่อนหน้านี้ว่าสามารถที่จะเสนอขายกองทุนวายุภักษ์ได้นะคะในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนตุลาคมนั่นเอง อันนี้ก็ออกมาตามไทม์ไลน์เลยนะคะ โดยกระทรวงการคลังค่ะก็มีนโยบายในการระดมทุนของกองทุนวายุภักษ์ 1นะคะเพื่อให้เป็นไปตามกลไกเสริมสร้างการออมและการลงทุนให้กับประชาชนในประเทศ ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาตลาดเงินและตลาดทุนของประเทศด้วยนะ
นี่คือความ
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินเย็นๆเอาไว้นะคะเก็บไว้เนี่ยถ้าเก็บไว้เฉยๆอาจจะได้ดอกเบี้ยที่ธนาคารเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะตอนนี้น้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่านำมาลงทุนแบบนี้ดอกเบี้ยผลกำไรต่างๆก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็มีดอกเบี้ยที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ก็ชัดเจน ก็เป็นที่จับตามองด้วยนะฮะนี่คือปัจจัยหลักนะฮะทั้งเรื่องราวของการเมืองที่มีความชัดเจนกองทุนวายุภักษ์
ค่ะ
1แล้วก็ความมั่นใจความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งไทยและก็ต่างประเทศนี่แหละสะท้อนถึงเรื่องราวของตลาดหุ้นที่พุ่งสูงขึ้นนะฮะตั้งแต่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรในวันที่ 15 สิงหาคมจนยาวมาจนถึงวันนี้เลยเรียกว่าวันที่ 9 กันยายน 2567 นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ